สวัสดีครับพบกับผมช่าง TOEY FAST ริมคลอง เรสซิ่ง หลังจากห่างหายกันนานนะครับ ก็ ปิดงานแล้วนะครับ เอาเครื่องมาเช็ค มี2คันนะครับ อันนี้เป็นของลูกค้า นี่ของเรานะครับ หลังจาก <laughs> โดนกระทำชำเรามา บ่เป็นหยังหรอกครับเฮ็ดเลย เฮ็ดลวด ก็ พังหลายอย่างอยู่นะครับ ก็รื้อ ชุดหนวดใหม่ เปลี่ยนบูทนะครับ แล้วก็แขนตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ อันนี้น่าจะเปลี่ยนแล้วนะครับนี่ใหม่ๆ เละเลยครับหลังจากเกือบไม่จบฤดูกาล ดีนะครับรอดมาได้ อาการก็หนักพอสมควรนะครับ นี่ ก็เช็คหมดเลยนะครับ ทุกอย่าง ตัวนี้เปลี่ยนปีที่แล้วก็ยัง ดีอยู่นะครับสภาพยังเดิมอยู่ นี่ตัวเก่า ชุดคัดตัวนี้โดน กินหายหมดเลย ลูกปืนใช้ตัวหนานะครับ
ผมไปเอาอะไรครับไปเมื่อกี้นี่เอง อ๋อครับไปเอาอะไร
นี่นะครับ เราเล่นตัวหนาเลย พวกลูกปืนตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับนี่ ลูกปืนลูกสูบ เนี่ยตัวนี้ก็สึกแล้วนี่ พวกบูทตัวนี้ก็ ไปแล้วครับ เนี่ย ตอนนี้ก็จะแกะ
นี่เลย
เฟืองใหญ่ก็จะแกะ นี่นะครับ
นี่เด้ขโมยค่อยขโมย
แกะเช็ค
นี่แหละ นี่หลักฐานจริงๆ
แต่พวกชุดมัดชุดนี้ไม่เป็นไรนะครับ ยัง ดีอยู่ เหล็กก็ ยังใหม่ๆอยู่นะครับ อันนี้ก็เช็คอีกเหมือนกันนะครับเช็คอีกคัน ตัวนี้น่าจะเช็คชุดแขนนี่ครับ เป็นเครื่องตัวที่ผมเคยรีวิวไปตัวยิงทรายนะตัวนี้ นี่ก็ยังมีแบบ เป็นรอยอยู่ แต่พวกชุดราวหนวดกุ้งอะไรนี่ก็ดีอยู่นะครับนี่ชุดคัดตัวนี้ก็ยังไม่กินเลยนี่ ยังใหม่อยู่เลยครับ เนี่ยเห็นไหม แต่น่าจะไปลุย โคลนมานะครับ ไปติดมาหรือเปล่า เป็นป้ายเหลืองเหมือนกันนะครับ
ล่อละ ฝาโป่ง
แต่เป็นตัวนี้เขาทำสี
น้ำ
ตัวนั้นเป็นสีเดิม เนี่ยตัวนี้เป็นสีเดิมตัวนี้ทำสีมา
นะ
ระบบชุดมันก็ ใหม่อยู่ครับ
ของผมก็มีเครื่องอัดฉีด
แต่รางตัวนี้มันใหญ่นะ นี่ครับนี่เห็นไหม รางใหญ่ลูกปืน
นี่ขโมยนี่ขโมยนี่น็อต
รางใหญ่
เหลือแต่น็อต
สภาพน่าจะ
โจร
ไม่มีน้ำมันกินหรือเปล่า แห้งกิ๊ก
ลองคุยลุยคุยเรียนก็บินต่ออีกทีเลยนะ จะลงเวียนไหนเวียนนี่ ต่อ
ตัวนับก้อนเขาก็ทำลายนี้นะครับ
โก้เลย
นี่บ้านขยะ
อาโกง ฮะ
อยู่กับทีมงานเครื่องอัดฟางทุ่งกุลา
ปากกลมฝาเข้าเบา
นี่นะครับ
กลมใส่
เอาปั๊มเอาไอ้เอาเยอะต่อใบมีดไม่มันหรือใบมีดตัวบอก
ใบมีดอ่ะ
นี่ใบมีดกระน้อง
เอา
นู่นี่ก็ตื่น
เอาทำไมไม่เอาไปอ่ะ
เรายกที่ตื่น
เดี๋ยว
ของเราน่าจะหมดเยอะอยู่นะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ได้ดูอีกทีนะครับ ก็ ฝากติดตามช่องTOEY FAST ริมคลองเรสซิ่งด้วยนะครับ
เช็คเปลือก
โอ้
รู้เรื่อง